สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาที่สวนพริกนะคะ วันนี้ ก็จะมาเก็บเอาพริกอ่อนไปทำอาหารนะคะ นอกจากจะทำเป็นผักทานกับน้ำพริกแล้วก็เอาไปทำอาหารได้ด้วยค่ะ เราก็เลือกเอาพริกที่ไม่แก่นะคะ อ่อนๆก็จะไม่เผ็ดค่ะ สามารถที่จะนำไปทำอาหารได้นะคะ หลังจากที่เก็บมาแล้วก็ เอาควันออกนะคะ แล้วก็นำไปลวกน้ำร้อน แล้วถึงจะนำไปผัดค่ะ สำหรับพริกเกาหลีนอกจากจะทำพริกป่นได้แล้ว ส่วนพริก ที่กึ่งแก่กึ่งอ่อนก็เอามาจิ้มกับน้ำพริก หรือ พริกอ่อนก็นำมาผัดนะคะ สามารถทานได้เลยนะคะ ไม่เผ็ดค่ะ อันดับแรกให้เราต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วค่อยเอา พริกลงไปต้มค่ะ เราไม่ต้องต้มให้สุกค่ะ ต้มพอดีเขียวๆนะคะ แล้วก็เอามานอกด้วยน้ำเย็นค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เข้าสู่เดือน 10นะคะ ก็เข้าสู่ฤดูหนาวของเกาหลีแล้ว พืชผักทุกอย่างก็จะตายหมดเลยนะคะ เราก็มีวิธีการกักตุนอาหาร เอาผักที่เราปลูกเอามาทำอาหาร เก็บกักตุนไว้ทานนะคะ หลังจากที่เราลวกเสร็จแล้วก็เอามานอกด้วยน้ำเย็นแล้วก็ล้างประมาณ 2-3 น้ำนะคะ ปล่อยให้สะเด็ดน้ำค่ะ จากนั้นก็จะ เอามาผัดใส่กุ้งแห้งหรือใส่ปลาแห้งก็ได้นะคะ ที่เหลือเราก็จะเก็บเข้าตู้เย็นเพื่อเอาไว้ทำอาหารต่อไปค่ะ เมนูวันนี้ก็จะทำการผัดพริกนะคะ อันดับแรกเราก็เตรียมเครื่องปรุงค่ะ ก็จะซอยหอมกระเทียม แล้วก็ เอาพริกที่เราลวกไว้นะคะ เอามาใส่หม้อ แล้วก็ใส่กุ้งแห้ง แล้วก็ปลาแห้งค่ะ เวลาทำผัดพริกเราจะใส่น้ำมันงาลงไปด้วยนะคะ เป็นน้ำมันงาถึงแกะค่ะ ใส่เพื่อความหอมนะคะ แล้วก็ใส่ซอสปลาแห้ง แล้วก็ซอสจิ้นขันจังนะคะ ซอสจิ้นขันจังนี่ก็จะ มีรสเค็มแล้วก็หวานนิดหน่อยนะคะ ก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะคะ ก็จะใส่พวกซอสแทนค่ะ ในการทำผัดพริกนี้จะเน้นเค็มมากกว่าจืดนะคะ รสเค็มนี่จะทำให้เวลาทานกับข้าวนี่จะอร่อยมากค่ะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็นำมาตั้งไฟ อ่อนๆนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็เก็บใส่ถุงเอาเข้าช่องฟรีซหรือเข้าตู้เย็นเอาไว้ทำอาหารต่อไปค่ะ ก็เป็นวิธีการถนอมอาหารอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ในการทำอาหารเครื่องเคียงนี้ เราจะทำเยอะแล้วก็สามารถที่จะเก็บไว้ทานนานๆได้นะคะ เมื่อสุกแล้วเราก็ปล่อยให้เย็นค่ะ แล้วก็บรรจุใส่ภาชนะเอาเข้าตู้เย็น เมื่อเวลาต้องการทานก็เอาเข้าเวฟอุ่นแล้วก็ทานได้เลยนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เป็นวิธีการเอาพริกมาทำอาหาร เพื่อเป็นอาหารเครื่องเคียง ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ